คืนนี้ คุณพร้อมจะเดินทางเข้าสู่โลกที่ความจริงและความฝันเลือนรางไปพร้อมกันแล้วหรือยัง ขอต้อนรับเข้าสู่ เรื่องเล่าคืนหลอน ที่ที่จะทำให้ค่ำคืนของคุณไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป
สวัสดีครับ พบกับเรื่องเล่าคืนหลอน เรื่องราวที่ผมจะเล่าในวันนี้เกิดขึ้นในงานศพครับ เป็นงานศพที่ดูธรรมดาธรรมดา แต่มันกลับมีเรื่องที่หาคำตอบไม่ได้เกิดขึ้น เรื่องนี้เป็นเรื่องของคุณชัยครับ ชัยเป็นคนหนุ่มที่ทำงานในเมือง เขาเป็นคนสมัยใหม่ ไม่เคยเชื่อเรื่องผีเลยสักครั้งในชีวิต สำหรับเขาทุกอย่างต้องอธิบายได้ด้วยเหตุผล ถ้าได้ยินเสียงแปลกๆ เขาก็จะบอกว่าลมพัดหรือไม่ก็สัตว์ทำของตก เขาไม่เคยกลัวความมืด และไม่เคยเชื่อเรื่องวิญญาณ จนกระทั่งเขาต้องมาเจอกับเหตุการณ์นี้ด้วยตัวเอง เรื่องมันเริ่มตอนที่คุณยายของชัยเสียชีวิตลงด้วยโรคชรา ทางครอบครัวจึงจัดงานศพขึ้นที่วัดในหมู่บ้าน ศาลาที่จัดงานศพหลังนี้ค่อนข้างเก่า และอยู่ลึกเข้าไปท้ายวัด ติดกับกำแพงที่มีต้นไม้ใหญ่ขึ้นหนาทึบ ทำให้บรรยากาศตอนกลางคืนดูเงียบเชียบและมืดกว่าปกติ ในคืนสุดท้ายของงานศพ หลังจากที่ทุกคนกลับไปบ้านกันหมดแล้ว เหลือเพียงชัยคนเดียวที่ต้องอยู่เฝ้าศาลาตามคำสั่งของแม่ แม่บอกว่าอยากให้ลูกหลานอยู่เป็นเพื่อนยายเป็นคืนสุดท้าย และช่วยดูธูปเทียนไม่ให้ดับ ชัยไม่ได้คัดค้านอะไร เพราะเขาคิดว่าการนอนเฝ้าศาลาศพก็เหมือนกับการนอนค้างแรมทั่วไป เขาไม่ได้รู้สึกกลัวอะไรเลย ช่วงหัวค่ำยังมีเพื่อนบ้านมานั่งคุยเป็นเพื่อนบ้าง แต่พอตกดึกประมาณเที่ยงคืน ทุกอย่างก็เงียบสงัดลง เพื่อนบ้านขอตัวกลับไปพักผ่อน เหลือเพียงชัยคนเดียวที่นั่งอยู่บนเก้าอี้พลาสติกข้างพวงหรีด กลิ่นดอกไม้ในงานศพที่เริ่มเหี่ยวเฉา ผสมกับกลิ่นควันธูปที่ลอยจางๆ มันทำให้บรรยากาศดูอึดอัดอย่างบอกไม่ถูก แสงไฟนีออนบนเพดานศาลาก็ส่งเสียงดังจี๊ดๆตลอดเวลา ชัยพยายามเปิดโทรศัพท์ดูคลิปเพื่อแก้เหงา แต่สัญญาณเน็ตที่นี่แทบไม่มีเลย เขาเลยทำได้แค่นั่งนิ่งๆ ฟังเสียงลมที่พัดยอดไม้ข้างนอก เวลาผ่านไปจนถึงตี 1 ชัยเริ่มรู้สึกง่วง แต่ในขณะที่เขากำลังจะหลับตาลง เขาก็ได้ยินเสียงดังมาจากทางด้านหลังโลงศพครับ มันเป็นเสียงเหมือนมีใครบางคนกำลังลากอะไรบางอย่างไปกับพื้นไม้ ชัยสะดุ้งตื่นแล้วหันไปมองทันที โดยความที่เป็นคนไม่เชื่อเรื่องผี เขาจึงเดินเข้าไปดูหลังโลงศพทันที เพราะคิดว่าอาจจะมีแมวหรือหนูหลุดเข้ามา แต่พอเดินไปดูเขากลับไม่เจออะไรเลย ทุกอย่างวางอยู่ที่เดิม ไม่มีร่องรอยของสิ่งมีชีวิต เขากลับมานั่งที่เดิม แล้วคิดว่าตัวเองคงหูฝาดไปเอง แต่หลังจากนั่งลงได้ไม่นาน คราวนี้เขาได้ยินเสียงชัดๆ มาจากข้างในโลงศพครับ มันเป็นเสียงเหมือนมีคนเอาเล็บขูดไม้ ดังอยู่ข้างในนั้น ชัยเริ่มนั่งไม่ติดที่ เขาเริ่มคิดหาเหตุผลว่ามันเกิดจากอะไร ร่างกายคนเราหลังเสียชีวิต อาจจะมีการขยับหรือมีลมข้างในหรือเปล่า เขาพยายามปลอบใจตัวเองด้วยหลักการทางวิทยาศาสตร์ แต่เสียงขูดไม้นั้นมันกลับดังขึ้นเรื่อยๆ และดูเหมือนว่าสิ่งที่อยู่ข้างในจะพยายามทำอะไรบางอย่าง ทันใดนั้น ไฟในศาลาก็กระพริบและดับพริบลงทันที เหลือเพียงแสงสว่างเล็กๆ จากเทียนหน้าโลงศพที่สั่นไหวไปมา ชัยนั่งนิ่งไม่กล้าขยับ ใจเริ่มเต้นแรงขึ้นเรื่อยๆ ท่ามกลางความมืดนั้น เขาเห็นเงาคนนั่งอยู่ที่มุมศาลา ตอนแรกเขาคิดว่าเป็นเพื่อนบ้านที่ลืมของแล้วกลับมาเอา แต่พอมองดูดีๆ เงานั้นนิ่งมาก นิ่งจนน่ากลัว เมื่อสายตาของเขาเริ่มชินกับความมืด เขาเห็นว่าเป็นผู้หญิงแก่ๆ คนหนึ่ง ใส่ชุดไทยสีดำแบบที่คุณยายใส่ ชัยพยายามจะอ้าปากถามว่าใครน่ะ แต่เสียงเขาก็กลับหายไปหมดเลย เงานั้นค่อยๆ ลุกขึ้นช้าๆ แล้วเดินตรงมาหาเขาที่เก้าอี้ เสียงเท้าที่เดินกระทบพื้นปูนมันดังชัดมากในความเงียบ ชัยหลับตาแน่น และพยายามนึกถึงสิ่งที่เขาเชื่อมาตลอดว่าผีไม่มีจริง แต่มันมีกลิ่นหนึ่งลอยมาแตะจมูกเขา เป็นกลิ่นน้ำอบไทยที่คุณยายชอบใช้ เขาจำกลิ่นนี้ได้แม่นยำ แล้วเขาก็รู้สึกถึงลมเย็นๆ ที่มาปะทะหน้า พร้อมเสียงกระซิบเบาๆ ว่า ยายมาเปลี่ยนเทียนให้ กลัวหนูจะมองไม่เห็น พอสิ้นเสียงนั้น แสงไฟนีออนก็กลับมาติดสว่างเหมือนเดิม ชัยลืมตาขึ้นมาด้วยความตกใจ เขาหันไปดูที่หน้าโลงศพ และพบว่าเทียนเล่มเก่าที่ใกล้จะดับเมื่อกี้ ถูกเปลี่ยนเป็นเทียนเล่มใหม่ที่ยาวและสว่างกว่าเดิม ทั้งที่เขาไม่ได้ขยับไปไหน และไม่มีใครอื่นอยู่ในศาลานั้นเลย เหตุการณ์นี้ทำให้ชัยอึ้งไปนานมากครับ เขาเปลี่ยนความคิดทันทีว่า เรื่องบางเรื่องอาจจะอธิบายไม่ได้ด้วยเหตุผลเสมอไป และสิ่งที่เขาเจออาจจะไม่ใช่ความสยอง แต่มันคือความเป็นห่วงของคุณยายที่มีต่อเขาเป็นครั้งสุดท้าย ก่อนจะจากกันไปจริงๆ เรื่องนี้จึงเป็นเรื่องที่ชัยจำฝังใจ และไม่เคยลบหลู่เรื่องที่มองไม่เห็นอีกเลยครับ